สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดี FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่ด้วยนะฮะวันนี้เป็นวันค่อนข้างที่จะดีหน่อยนะวันนี้เป็นวันหวยออก <laughs> ผมถ่ายทำวันนี้เป็นวันที่ 16 เดือนกันยานะฮะเดือน 9 นะครับเดี๋ยวไปพาไปดูอุปกรณ์ว่า วันนี้มีโปรอะไรบ้างนะครับมีเยอะแยะเลยพี่ชุดนี้เป็นชุดใหม่ที่ยังไม่ได้เสร็จนะครับแต่ว่าชุดที่เสร็จอยู่ด้านในไป จะได้ไม่เกิน 5 นาทีนะครับ ที่ถ่ายทำให้ดูว่ายังมีตัวตนอยู่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะได้ยินแต่เสียงอะไรต่างลูกค้าทักเยอะนะครับแซวเยอะก็เลยเอานิดหน่อยแล้วกัน ด้านนี้เป็นตัวทรงมือสอดแล้วก็ตัวนี้เป็นไม้ตะโกนไม้ตะโกเดิมๆเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้คือที่ยังไม่ได้ลงสีนะครับถัดมาด้านนี้ เฟิบเฟิบเฟิบนะอันนี้ตัว PVC นะครับ PVC นี่จะทำเป็น รองรับลูกค้าที่แบบมีทุนทรัพย์ไม่เยอะหน่อยแบบว่าเอาหลักร้อยแล้วกันอะไรประมาณนี้นะครับ ราคาน่าจะวิ่งอยู่ประมาณ700นะครับก็จะมี ขึ้นด้วยมือนะครับแล้วก็เป็นตัว PVC แบบหนานะครับแล้วก็เป็นตัวง่ามที่ใช้ยางใน2แบบเป็นยางใหญ่ด้วยพี่แรงนะพี่นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันมันยังไม่เสร็จนะครับอันนี้ ไตเติ้ลนะฮะไตเติ้ล ฟืบด้านนี้เป็นตัวไม้ประดู่ที่ยังไม่เสร็จไม้ตะโกนะครับเดี๋ยวก็จะมีมาเยอะแยะพี่ตัวไม้นะครับเพราะว่าเราผมลงทุนไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับเดี๋ยวก็จะเป็นไม้มะเกลืออะไรต่างๆที่กำลังจะมาอันนี้ตัวยาง ตัวนี้เป็นตัวขากล้องนะครับ ขนาดมันจะไม่สูงมากมันจะพอดีพอดีเลยพี่ถ้าสูงมากนี่มันจะเพี้ยนเวลาเราตั้งเลเซอร์กับตัวลูกปืนอะไรต่างๆแล้วมันสูงเกินมันจะไม่ match กันก็เรียก ถ้าต่ำเกินก็ไกลบัง สรุปว่าเท่านี้พอดีพอดีนะผมทำยาวก็อยู่ประมาณ6เซนนะครับตัวปืนบางตัวก็อาจจะยาวนะฮะอันนี้เป็นตัวไกปืนนะครับพูดถึงเรื่องตัวไกปืนตัวง่ามต่างๆก็จะเป็นอย่างนี้เวลานำเข้าก็จะเป็นกล่องนะครับต้องมาลบเหลี่ยมลบง่ามทำ safe กันลั่นตัวนี้นะครับถ่ายทำวันนี้ที่ทำคลิปแบบนี้ถ่ายทำวันนี้ก็คือจะได้รู้เลยว่ามันไม่ได้เป็นคลิปเก่ามาลงนะครับ 0650979599 เบอร์โทรติดต่อผมจะเป็นเบอร์นี้นะครับคุณพี่ทักไลน์มามันจะสะดวกสูงสุด ไปดูกันนะครับโอ้โห FC <laughs> ไม่ใช่นะ ฟึบฟึบฟึบนะ โอ้ย อยู่คนเดียววันนี้นะครับพรุ่งนี้จะมีงานค่อนข้างเยอะนะครับผมก็เลยวันนี้ไม่เยอะก็เอาหยุดกันหน่อยเดี๋ยวจะรีวิวนะครับเดี๋ยวมันจะเสียงดังเปล่าๆนะครับอันนี้ก็เป็นตัวรางนะครับพี่เห็นไหมครับเอาจริงเอาจังเด้อนะฮะ ไปดูด้านในดีกว่าปะเป็นไงบ้างนะครับ ไป ด้านนี้เป็นไม้ตะโกนะครับตะโกมีทำสีโอ๊กมีทำสีเป็นไม้แดงแล้วก็ด้านนี้ก็เป็นสีเดิมๆนะครับเสร็จแล้วด้านนี้นะครับ ตัวนี้เป็นงานไม้ประดู่ทรงมือสอด แล้วก็ยังมีกำคอด้วยมีตัวมินิด้านนี้นะครับ ฟึบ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 นะครับไปดูกันพี่คลิปนี้น่าดูนะคลิปนี้สวยดีแล้วมันก็มีหลากหลายด้วยนะครับ ที่ค่ายผมหนึ่งมีหลากหลายแล้วก็มีสินค้าเลยนะครับสั่งปุ๊บก็ส่งเลยนะครับเท่านี้เอง ส่วนงานจะโปรนะครับวันนี้ผมมีกล้องค่อนข้างเยอะกล้องนำเข้านะจะเป็นอย่างนี้นะตัวกล้อง red dot จะเป็นอย่างนี้นะครับสมมติว่าเราติดตั้งไปแล้วนะครับคุณพี่สามารถเอาไปติดตั้งกับปืนอื่นๆได้นะครับตัวเดียวกันนะฮะเวลาเปิดปิดกล้องยังไงบ้างนะครับคุณพี่เรามาดูกล้องนะครับ บางท่านที่เขาไม่รู้เลยนะครับไม่รู้ว่ากล้อง red อะไรคือ red dot red dot นะครับเดี๋ยวผมวางขนาดให้แป๊บนึงนะ เอามือจับด้านบนเนี่ยหมุนตัวนี้เลยนะครับหมุนเปิดปิดเหมือนวิทยุบ้านเราเนี่ยเห็นไหมครับมันจะมีไฟขึ้นมาอยู่สีแดงนะครับถ้าหมุนปิดคือมันก็จะปิดอย่าลืมปิด เปิดด้านนี้ล่ะฟึบด้านนี้ก็จะเป็นสีเขียวใช่ไหมครับ ไปตั้งไฟเอานะครับพี่ไปตั้งไฟที่อยู่ในเลนส์นะ ตัวด้านบนเนี่ย หมุนขึ้นลงตัวด้านนี้เป็นซ้ายขวาให้เราหมุนตัวนี้ออกก่อนเดี๋ยวจะเห็นตัวเป็นแบนไขควงปรับโอเคนะครับสรุปเป็นว่าคลิปนี้ มีกล้องแถมให้นะครับรวมกล้อง จะมียางแบบนี้นะครับให้2ชุดมีลูกกระสุน9มิลนะครับมีให้100นัด นะครับปืนทุกอันจะมียางอะไหล่ให้นะครับสรุปมีในปืน1แล้วก็มีแถมให้1นะครับผมโปรเลยวันนี้นะครับรวมกล้องทุกตัวนะฮะ สมมติว่ามีตัวเบอร์1นะครับพี่ ตัวนี้เป็นไม้ อันนี้คือไม้ตะโกเบอร์1คุณพี่เลือกเบอร์ไหนได้เบอร์นั้นนะครับจะตรงปกหรือเป็นเบอร์1ผมโปร 2,000 นะครับแถมกล้องให้มีลูกกระสุนมียางให้ครบหมดเป็นตัวมินิยาวโดยรวมมันจะยาวอยู่ที่80เซนนะครับ ช่วงชัก40เซน ทำมาดีเรียบร้อยลงตัวหมดมีกระโจมมือจับนะครับขึ้นยางก็ง่ายตัวไกปืนก็สแตนเลส ตัว วางขากล้องอลูมิเนียมนะครับยึดเหล็กด้านในก็ตีโค้งไม่ได้ง่ายๆที่ไม่ได้เอาเป็นเหลี่ยมๆมาสุบบุยสุบนะฮะแล้วก็มีง่ามทำ safe กันลั่นที่ต้องบอกตลอดเพราะว่ามันมี FC ใหม่ที่เขาไม่ทราบอะไรเลยนะครับอย่างเงี้ย นะครับเนี่ยมันจะมี safe กันลั่นมันจะได้ไม่ลั่นครับกดยังไงก็ไม่ลั่นเวลาขึ้นยางนะครับดันไปด้านหน้าหน่อยนึงก็จะถึงกดได้เนี่ยแหละ คือมัน safe นะครับ โอเคนะครับเบอร์1นะครับ ไม่มีตำหนิเลยงานวันนี้นะครับคัดมีแต่ตัวสวยๆโปร 2,000 รวมส่งนะครับ ปลายทางมีบวก200คุณพี่จะโอนก็ฟรีค่าส่งเลยทุกตัวนะครับวันนี้ผมเปิดปลายทางด้วยเบอร์2นะครับ เบอร์2จะเป็นแบบนี้เป็นไม้ตะโกนะครับกำคอเรียบๆแต่ว่าลงสี ผมลงสีไม้แดงนะครับเป็นลงสีไม้ตะโกจะแข็งกว่านะครับจะเนื้อน้ำหนักก็ยังมากกว่าไม้ประดู่ด้วยนะครับถือว่าแข็งแรงดีแล้วลงตัวได้พี่ลด 2,000 ไม่ต้องมาทำแล้วมันลงตัวหมดนะครับมีแถมกล้องให้ทุกตัวนะครับที่ถ่ายทำวันนี้นะฮะเบอร์3ครับ เบอร์3จะเป็นทรงมือสอดไม้ประดู่นะครับลงเงาแบบนี้นะครับเป็นไม้เก่านะไม้เก่าก็จะมีรูตะปูนะครับเป็นไม้เก่าจริงๆพี่ อย่างเงี้ย โอเคมีลายเสือติดนิดๆนะครับอยู่ประมาณนี้นะฮะ กระทัดรัดดีแล้วเบาดีนะครับน้ำหนักกิโลครึ่งนะครับความแรง ลูกค้าจะถามเยอะมาก ช่วงชักตัวสั้นกับตัวยาวตัวไหนแรงกันแรงเท่ากันเลยพี่อยู่ที่ว่าคุณพี่จะเอาแรงมากกว่านี้คุณพี่หุนหวยหงุดหงิดนะฮะ <laughs> เนี่ยฮะ ดึงยางเข้าไปอีกไล่ลูกปืนเข้าไปอีกครับมันก็จะสั้นลงมันก็จะแรงมากขึ้นพี่นะฮะยิงตรงเลยอยู่เดิมๆเนี่ยอยู่ประมาณ15เมตรนะครับยิงลูกจะวิ่งตรงเลยนะครับถ้าประมาณ100เมตรลูกก็จะลงประมาณแขนหนึ่ง100เมตรมันไกลได้คุณพี่50เมตรก็อยู่ประมาณคืบกว่าๆที่ลูกมันจะหล่นจากเป้าลงเพราะฉะนั้นเราก็เล็งขึ้นเอานะครับถ้ามันไส้ใหญ่แรงไม่ก็ดึงยางเข้าไปอีกนะครับเท่านั้นเองเบอร์1เบอร์2เบอร์3นะครับขึ้นมาเบอร์4นะครับเบอร์4นี้จะเป็นไม้ประดู่กำคอล่องนิ้วตัวใหม่ทรงนี้มีที่วางกล้องนะครับ มีด้านนี้นะฮะ มีกระพี้ด้านหนึ่งนะครับ ผมโปรนะครับโปรราคาด้วยกันโปร 2,000 นะครับก็คือเลือกเบอร์นี้เลยเป็นตัวนี้เลยนะครับ เบอร์ 5เบอร์ 5เป็นตัวทรงมือสอดไม้ประดู่ ไม้ประดู่มันก็จะออกแดงๆส้มๆประมาณนี้ไม่มีตำหนินะครับ สวยมากพี่ นะครับเบอร์ 5ครับ ลมแรงมากด้านนี้เดี๋ยวกันลมกัน โอเคเบอร์ 5ไม้ประดู่นะครับเบอร์ที่ 6เป็นไม้แดงนะครับ ไม้แดงกับไม้ประดู่ไม้แดงจะแข็งกว่านะครับแข็งแล้วก็เปราะ เพราะฉะนั้นขั้นตอนเวลาทำเนี่ยค่อนข้างที่จะยากนะครับจะต้องเจาะน้ำทุกครั้งก่อนจะสกรูน็อตลงไม่งั้นไม้มันจะร้าวจะแตกนะครับ ก็เหมือนเหล็กตะไบนะครับจะไม่คด หักก็หักเลยประมาณนี้มันจะแข็งนะฮะ ตัวนี้เป็นไม้แดงนะครับ เป็นเบอร์ที่ 6มองทันไหมหมุนไวเกินนะพูดเอาเองประมาณนี้ หมุนไวว่าจะได้ไปดูอย่างอื่นครับเบอร์ 7เบอร์ 7เป็นไม้มะค่าแต้นะครับมันจะมีมะค่าโมงกับมะค่าแต้มะค่าแต้ก็จะออกคล้ำๆมะค่าโมงก็จะออกส้มๆนะครับประมาณนี้คล้ายๆประดู่ เนี่ยฮะ ด้านนี้นะครับสวยดีเป็นลงตัวดีนะครับ น่าจะเก็บ สะสมได้นะพี่เอาไปแขวนโชว์ต่างๆมันเป็นปืนที่ถูกกฎหมายปืนหนังกระติกจะไม่ผิดกฎหมายพกพาได้นะครับ ใส่ลงใส่รถอะไรต่างๆก็ได้นะครับแต่ไม่ควรจะ ไปเข้าห้างเดินห้างอะไรต่างๆมันจะดูไม่เหมาะสมนะครับตัวนี้เป็นไม้ตะโกนะครับเบอร์ 8โปร 2,000 แถมกล้องนะครับพี่โปรนี้มีกล้องให้นะฮะไม่ต้องห่วงครบชุดหมดเลยพี่เอาเวลาไปทำงานเลยสั่งกับผมเลยนะครับ จะโอนก็ 2,000 จะปลายทางก็มีบวก200ก็เป็น 2,200 นะครับก็แล้วแต่คุณพี่จะมั่นใจนะฮะกำคอล่องนิ้วครับตัวนี้เป็นตัวกำคอล่องนิ้วกว่าจะทำได้นะพี่ยากมากพี่กว่าจะมาเป็นตัวปืนแบบนี้นะครับกว่าจะโค่นกว่าจะตัดเพราะว่าผมอยู่ในทุกขั้นตอนเลยตั้งแต่หาต้นไม้แล้วนะตั้งแต่หาไม้แล้วตั้งแต่ยังเป็นต้นอยู่นะพี่นะครับ ตัวนี้โปรครับลงสีไม้โอ๊กสีดำๆนะครับแล้วก็มี เบอร์ 9นะครับ เบอร์ 9เป็นไม้ตะโกเหมือนกันนะครับแต่ว่าลงเป็นสีโอ๊กนะมันจะออกดำๆแบบนี้ นะครับประมาณนี้จะคล้ำๆก็สวยดีเหมือนกันน้ำหนัก ไม้ตะโกจะวิ่งอยู่ประมาณ 2.4 กิโลกรัม ไม่ถือว่าหนัก3โล3 3โล6ก็ถือว่าหนักปืนนะครับแต่ปืนก็ถือว่าหนึบๆธรรมดา จะหนักกว่าไม้ประดู่อยู่นะครับประดู่จะวิ่งอยู่ประมาณ2กิโลนิดๆอย่างเงี้ย2กิโลจุด1ไม่เกินตัวนี้อยู่ที่ 2.4 เพราะฉะนั้นมันจะก็แข็งกว่า ไปถึงเบอร์นี้เสร็จแล้วนะครับ โปร 2,000 นะเมื่อกี้นี้นะครับช่วงชักตัวไหนก็แล้วแต่ชอบนะครับ ระหว่างรอเบอร์โทรครับเผื่อจดไม่ทัน ผมพักแขนกันมันหนักนะครับเวลาจับนานๆเบอร์ 10ครับ เบอร์ 10ขึ้นแท่นตัวท็อป เบอร์ 10โปร 2,200 โอน 2,200 ปลายทางก็บวก200เหมือนเดิมนะครับที่ต้องบอกชัดเจนว่าเดี๋ยวลูกค้าก็ทักถามมียางแบบนี้ให้2ชุดเป็นยางขนาด5มิลนะครับ ถ้าดูในเน็ตมันจะเป็น4มิลนะครับมันก็จะเบากว่านะฮะแล้วยางพวกนี้มันจะเป็นระเบียบเรียบร้อยตัวผ้ารองนี่ดีมากพี่ลงตัวดีผมมีให้2ชุดครับติดยางด้านหน้าให้ติดน็อตลงตัวดี ตัวนี้เป็นไม้พยุงครับ 2,200มันจะไปถึงเบอร์ประมาณเบอร์13นะครับ คือราคามันหล่นลงมาหน่อย เพราะว่ามันมีไส้นิดๆเข้าไปนิดเดียวพี่ไม่ถึงมิลนะมั้งนะฮะประมาณนี้ นะแต่เท่านี้แหละราคาหล่นเลย ผมหุนหวยนะครับ ผมโปรนะครับ ไม้พยุงท่อนนี้แถมกล้องให้นะครับ ราคาอยู่ที่2,200เบอร์10ครับ ดูเลย เบอร์นี้ค่อยๆหมุนหมุนค่อยๆหมุนนะครับ จะได้แบบตัดสินใจได้หน่อย แดงมากพี่ น่าจะอาจจะแดงสุดด้วยมั้งเบอร์ที่10นะครับ ถ้าเราติดกล้องแล้วหน้าตาปืนนะครับ คุณเวลาพี่เอาไปโชว์ต่างๆจะเป็นแบบนี้ครับ ตัวนี้ติดกล้อง red dot นะครับ ปุ่มซ้ายไว้ปรับซ้ายปรับขวาให้หมุนฝาดำๆออกนะ มันจะเห็นด้านในจะเห็นตัวไขควงแบนนะครับ ด้านนี้ถ้าติดกล้องหน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะสวยไปอีกแบบนึง ไปวางกับพื้นก่อนไป นี่ งานก็จะประมาณนี้ สวยลงตัวนะครับ ตัวพันท้ายเอยแรงต่างนะครับ ก็งานก็ฝีมือมากพี่คนที่เขาทำนะครับ ก็คือ อันดับต้นๆแล้วนะครับพี่เบอร์11ครับ แล้วราคาเท่านี้เอง เบอร์11หน้าตาด้านนี้ไม่มีรอยเป็นเหมือนลูกตาตรงนี้นะครับ เป็นตาไม้ มีตำหนินิดหน่อยเท่านี้ครับ มีรอยปะใช้กาวเรียบร้อยด้านนี้แหละเป็นรอยด้านนี้ครับ แต่มันมีตาไม้สวยดีตาไม้เล็กๆน้อยๆอะไรก็ไม่รู้พี่ สรุป2,200อย่าไปคิดหลายครับ คิดมากพี่ เบอร์นี้เบอร์11นะครับ แล้วก็มีเบอร์12นะครับ ลมมันแรงนะครับ ผมกันลมไว้เดี๋ยวลมมันจะพัด เอาด้านนี้แล้วกันหลบเอาหน่อยแล้วกัน เบอร์นี้เป็นเบอร์ที่เบอร์12นะครับ เป็นไม้ชิงชัน ชิงชันมันจะมีลายแบบนี้นะครับ สวยดีครับเป็นลายตาไม้นะครับ มีรอยตาไม้เยอะมาก มันจะหากินมานะมั้ง2,200เบอร์12นะครับ ประมาณนี้ เบอร์13ส่วนใหญ่คลิปแบบนี้นะครับ ลูกค้าจะดูเยอะจะดูนานเพราะว่าหนึ่งเขาเลือกไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะพอดีผมมี YouTube มันก็จะมีการแจ้งเตือนบอกว่าลูกค้าชอบแบบไหนอะไรประมาณนี้นะเบอร์13นะครับ คุ้มค่าเน็ตอยู่พี่ <laughs> แขนปวด เบอร์13มีรอย ไส้ในเป็นแบบนี้รอยนะครับไม้ แต่ว่าแลกด้วยกับลายมันสวยดี แล้วราคาเท่านี้เอง คุณพี่ก็ไปเลือกดูครับ ทักไวหน่อยก็ได้ไวหน่อยก็ผมก็จะเขียนชื่อติดเป็นคนๆไปเลย เพราะฉะนั้นมันจะตรงปกเบอร์13ครับ ขึ้นมาตัวท็อปสุดนะครับ ไม่มีตำหนิคัดออกมาแล้วนะครับ เบอร์14ถึงเบอร์20สรุปวันนี้มี20อันนะครับ ถึงนี่นะครับ โอเคปวดแขน เบอร์14ตัวแรกตัวท็อป2,500นะพี่รวมกล้อง รวมส่ง ปลายทาง2,700โอน2,500ครับ ส่งเลยนะครับ สวยมากพี่ฟืบมีแต่ลายไม้นะครับที่เห็น เนี่ยนะครับ ไม่มีตำหนินะครับ มันมีตาไม้ตรงนี้ให้ มีกระพี้ผสม ลูกค้าส่วนใหญ่เขาจะไม่ชอบสีล้วนนะเขาจะชอบมีกระพี้นิดๆอะไรประมาณนี้ตัวนี้เลยครับ เบอร์นี้เป็นเบอร์ที่14ประมาณนี้เบอร์14สวย2,500ครับพี่ เหล็กกัลวาไนซ์ตัวใหม่นะครับ ผมต้องซื้อข้ามอำเภอกันนะพี่ตัวเหล็กกัลวาไนซ์นะครับเพราะว่าในเขตย่านนี้ที่ผมอยู่เนี่ยมันเป็นเหลี่ยมนะครับบางตัวเบ้ามันก็หลวม1 นิ้วเท่ากันนะแต่มันไม่เท่ากัน เหล็กก็มีหลายยี่ห้อนะครับมีหลายโรงงานนะครับเบอร์15ครับ เบอร์15ฟึบนะครับไม่มีตำหนิ ด้านนี้ก็ไม่มีรอยร้าวไม่มีรอยแตกอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นต้นทุนเวลาเขาซื้อไม้เนี่ยมันจะต่างกันไม้ที่มันเป็นรอยไส้รอยอะไรต่างๆนะครับแล้วก็เป็นแก่นล้วนต่างๆราคาก็จะต่างตัวนี้สวยมากพี่ตัวนี้มันมีกระพี้ผสมต่างๆแบบนี้นะครับ นะฮะ เบอร์15ครับ โปร เบอร์16ตรงกับวันนี้เลยนะครับวันหวยออกซื้อหวยยังต้องลุ้นนะครับคุณพี่ซื้อปืนไม่ต้องลุ้นเลยได้เลยครับถึงบ้านทันทียังกระถูกหวยเลยแหละนะครับ 2,000 กว่าบาทเองนะครับ จะคิดเยอะนะครับเขาบอกโอเค เบอร์นี้ พยุงตัวนี้ออกส้มๆนะครับมีตาไม้ตรงที่เกี่ยวมือเนี่ยนะตรงขอบไกด้านนี้ก็สวยดีนะครับขาค้ำหน่อย ด้านนี้ครับ ลงตัวดีพี่ ตัวบล็อกที่ผมทำเนี่ยมันถือว่าลงตัวมากนะฮะมีจะงอยด้านหลังด้วยมีแรงต่างก็ลงตัวแล้วกระโจมมืออย่างเงี้ยยาวพอดิบพอดียาวมากไม่ได้พี่กระโจมมือไม่เหมือนกับปืนยิงปลานะครับยาวแล้วมันใส่เวลาใส่ลูกอะไรต่างมันจะใส่ยากนะครับเพราะฉะนั้นเขาออกแบบมาดีแล้วครับเบอร์นี้สีส้ม <laughs> นะครับเบอร์ที่16นะครับตัว2,500เบอร์นี้เบอร์ที่17นะครับตัวท็อปสุดหล่นมา2,500ปกติแล้วนะครับ 5-6 เดือนก่อนราคาจะวิ่งอยู่ รวมกล้องอยู่ที่ 4,600 นะครับ เดี๋ยวแขนลอยครับพี่น้องนะฮะ ตัวนี้เป็นไม้ นะครับ ดูไม่ออกนะครับอู้แต่ว่าลายไม้อะไรไม่รู้เยอะแยะเลยครับมีลายแบบนี้ลายหมุนๆติ้วๆนะครับเหมือนลมหัวกุด นะครับ ฟึบฟึบนะฮะเนี่ยตาไม้สวยดีนะครับ ตาไม้เยอะมากพี่ตัวนี้นะครับลายมันแปลกๆลายมันละเอียด นะครับ โอเคเบอร์ที่17นะครับลายค่อนข้างจะเยอะแล้วก็มีอีก3เบอร์เบอร์18นะครับ เบอร์ที่18เป็นไม้โอ้โหตัวนี้ติดมาตัวนี้สวยนะจำได้นะครับตัวนี้อยู่กับผมมานานแล้วนะครับตั้งแต่ทำแต่ล็อตก่อนแต่มันสวยก็เลยแยกไว้ <laughs> หวงมีหวงเองพ่อพี่น้องนะฮะ คนทำปืนนะมันจะมีหวงอยู่ตัวในสวยก็จะคัดไว้เหมือนคนค้าขายไม้นะจะคัด แล้วก็มานั่งคิดว่ากูจะคัดไว้ทำไมวะไม่ได้ใช้ มันจะเป็นอย่างนั้นนะครับเป็นบางอารมณ์แต่นี่แหละครับพี่ตัวนี้ครับ พยุงนะพี่พยุงก็ไม่7สีก็ประมาณ6แล้วกันสวยดีเบอร์18นะครับ อดีตที่เคยห่วง <laughs> ติดเข้ามาแล้วเบอร์19นะครับ ยางนะครับคุณพี่ก็ไปตึงยางเอามากกว่านี้นะครับน้ำหนักโดยรวมถ้าเป็นตัวพยุงแบบนี้น้ำหนักอยู่ประมาณ 2.4 กิโลกรัมพร้อมยิงนะครับ 2.4 กิโลกรัม นะครับถ้าเป็นไม้ประดู่มันจะวิ่งอยู่ประมาณ 2.1 นะครับก็จะเบาลงมาหน่อยเพราะเนื้อไม้มันแข็งเนื้อมันแน่นนะครับเป็นไม้เก่าเป็นไม้แห้งเรียบร้อยนะครับตัวนี้ค่อนข้างที่จะลงตัวนะครับเป็นปืนที่ลงตัวดีมีตาไม้ด้านนี้นะครับมีตาไม้ด้านนี้บางท่านก็ไม่ค่อยเข้าใจว่าตาไม้คืออะไรนะฮะส่วนคนอีสานก็จะเรียกว่า หากินหมานนะครับ ยิ่งจังไหนก็ถือนะฮะไปยังไงก็ได้อะไรประมาณนี้ยิงแม่นประมาณนี้นะครับมันก็เป็นความเชื่อ ทางบ้านผมแล้วกัน โอเคเบอร์นี้เบอร์19นะครับมี กระพี้ผสมติดสวยดีกำคอล่องนิ้วนะฮะกำคอล่องนิ้วบล็อกนี้นะครับ ไม่ได้ทำมือสอดเพราะว่าเสียดาย ลายไม้มันสวยนะครับพี่ถ้าทำมือสอดมันจะต้องตัดออกหมดเลยอย่างเงี้ย เนี่ยมันจะต้องตัดเว้าตรงกลางนี่ออกไปหมดเลยมันก็เลยเสียดายผมบอกว่า งั้นเอากำคอล่องนิ้วแล้วกันนะครับมันทำยากมาหน่อยแล้วลายมันสวยมาหน่อยเบอร์สุดท้ายเบอร์ที่20ครับ ถ่ายทำไป16นาที ก็ถือว่าคลิปนี้นะฮะก็เต็มเปี่ยมดี เบอร์นี้ผมคัดมาตัวสุดท้ายให้เป็นตัวสีส้มๆนะครับที่มันไม่เหมือนกับชาวบ้านที่มันอยู่ในกลุ่มอย่างเงี้ยนะครับมันจะออกเป็นแบบแล้วก็ไม่มีตำหนิตัว 2005 จะไม่มีตำหนินะครับ กำคอล่องนิ้วกระชับมือดียึดน็อต3ตัวแบบนี้นะครับแล้วก็ไม่มีแตกไม่มีแรงต่างนะครับ ไปดูด้านท้ายก็สวยดีลงตัวดีอนาคตเดี๋ยวก็จะมีเครื่อง CNC มาลงนะฮะแล้วก็มาดูพันท้ายนะก็อาจจะมีแกะสลักตามพันท้าย ทั้งหมดเลยนะครับอาจจะวิ่งหน้าวิ่งหลังทั้งหมดนะครับอันนี้พูดถึงว่าอนาคตเรื่องพันท้ายนะครับไม้ก็จะอัพขึ้นไปเรื่อยจะดีขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะพี่แต่ราคาก็คงจะต่างแต่อีกนานนะฮะแต่วันนี้พี่เอาตัวนี้ไปก่อนนะครับตัวนี้ถือว่าสวยนะครับรับหน้าแล้วเบอร์20ตัวสุดท้าย สีส้ม นะครับออกส้มๆแล้วก็มีลายๆอย่างเงี้ยสวยมากนะครับเป็นไม้เก่าด้วยนะครับโอเคขอบพระคุณลูกค้านะครับ ฝากกดไลค์ด้วยเด้อนะแล้วก็ฝากกดแชร์ด้วยก็ดีนะเพราะว่า ลูกค้าใหม่ๆที่เขาจะเผื่อเขาสนใจเผื่อเขาได้เห็นอะไรต่างๆนะโอ้เบอร์โทรผมหายไปไหนละไปดูเบอร์โทรกันด้านนี้นะครับ กระดาษมันดูดน้ำเยอะเขียนมานาน <laughs> เบอร์โทรเบอร์นี้นะครับให้สะดวกสูงสุดคุณพี่จะ จบเลยเนี่ยถ้ามีไลน์ทักไลน์มาเลยครับเบอร์นี้จะเป็นทั้ง ID แล้วก็เป็นทั้งเบอร์โทรไลน์นะครับตัวเดียวกันผมจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ0650979599นะครับ เท่านี้นะครับสนใจตัวไหนก็เอาตัวนี้เอาชื่อที่อยู่คุณพี่แล้วก็เอาเบอร์โทรใส่มาด้วยเท่านั้นเองก็ถือเป็นอันจบผมก็จะรับออเดอร์ตามไลน์นะครับแล้วก็พนักงานจัดส่งก็จะจัดส่งนะครับผมคงจะแยก มีเยอะมากนะฮะคนก็จะแยกกันเป็นระบบไปเพราะฉะนั้น งานถึงมือคุณพี่แน่นอนนะครับเวลาสั่งมันจะได้ไม่ตกหล่นอะไรต่างๆนะครับเท่านี้เอง โอเคผมล่ำลาแล้วก็ขอบคุณลูกค้านะครับที่ดูจนจบแล้วก็ดูเยอะด้วยอะไรประมาณนี้นะคลิปอย่างเงี้ยลูกค้าชอบดูนะครับ เสร็จแล้วที่สำคัญคือส่งจริงๆนะครับเนี่ยงานจริงๆเขาทำจริงๆนะครับอันนี้ตัวขากล้องเห็นไหมครับ แล้วก็ชุดนี้นะอันนี้ก็คือตัวเหล็ก กับวันไหนเวลาเอามาเนี่ยมันต้องเอามาเยอะๆอย่างเงี้ยต้องตัดแบบนี้นะครับ ก็ ตัวชุดนี้ประกอบพวกนี้ก็คือว่าลงสีนะครับพวกนี้ชุดนี้ก็เสร็จใส่ตัวง่ามแรงต่างก็ถือว่าได้แล้ว ตัวนี้มันขึ้นด้วยมือนะฮะ ราคาใบให้เลยวิ่งอยู่ที่700นะครับ เอามาตีตลาดล่างเอามาสำหรับลูกค้าที่แบบขึ้นด้วยมือเอาไปไล่แรงต่างที่เขาทำฟาร์มทำแรงต่างไม่อยากได้แพงนะฮะอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นประมาณนี้ช่องชักก็จะยาวหน่อยนะครับขึ้นยางยากไหมไม่ยาก แต่ว่าแรงเพราะมันใช้ยางใหญ่นะครับยางโดยปกติแล้วนะเขาจะเป็นยางขนาด2เซนขนาดกว้างนะ แต่ตัวนี้มันจะเป็นขนาดใหญ่นะครับประมาณนี้ ขนาด4เซนใหญ่ก็เท่านึงความหนาเท่ากันนะฮะเพราะฉะนั้นก็แรงกว่า โอเคก็ถือว่าหลากหลายอยู่นะครับทั้งตัวสั้นตัวยาว พรุ่งนี้ก็จะมีพันท้ายใหม่เข้าเยอะค่อนข้างเยอะนะครับผมก็เลยให้พนักงานวันนี้เขาหยุดวันนี้ผมถ่ายทำวันที่16นะครับกลับไปลุ้นหวยที่บ้านเอาแล้วกันนะครับผมก็จะลุ้นหวยเหมือนกันนะครับคนเราก็ต้องมีความหวังเหมือนกันนะครับเผื่อจะได้ ทุนได้แรงต่างมาสร้างให้มัน มากมายขึ้นนะฮะจะได้จัดส่งลูกค้าได้นะครับ โอเคอันนี้ก็ รอประกอบนะครับเท่านี้ไม่มีอะไรเดิมๆนะที่ถ่ายทำอยู่ก็ประมาณนี้นะครับมันก็มีเท่านี้แหละนะครับ เฮ็ดปืนขายเนาะบริเวณอย่างอื่น โอเคขอบพระคุณครับผมล่ำลาแล้วนะพี่ขอบคุณครับ